สวัสดีโต้งขาล็อก
สวัสดีครับ FC พี่โอเล่ ME2 Channel นะครับผม
เช้านี้ทำอะไรกัน
FC โต้งขาล็อก FC พี่สายันนะครับ FC หมีพลานก่อย
พลานกอยมีพลานกอย
สวัสดีครับ
ทำอะไรวันนี้เรา
วันนี้เรามาทำหลี่
มาดูสายัน
ดัก ปลาพี่
นะสายันทำอะไรนะครับ สายัน เป็นยังน่ะ
เฮ็ดมอง ตักปลาครับ เฮ็ด ใส่ ดีปลาครับ
สลีปลา
ครับ
อ้าวเราไม่มีผ้าลี่ไม่ใช่เหรอ
นี่จะหาอยู่ครับ
เดี๋ยวเอามา
โอ้ยเราต้องใส่กว้างๆไหมผ้าลี่
บ่ครับ
เอาผ้าลี่นี่น้อยมากองใช่ไหม
ครับ
โอ้
น้ำมันแห้งครับ ว่าจะเอารอบไม่ใส่ก็ได้ดังน้ำแห้งหลาย
แต่รอบไม่ได้แล้ว เราไปหาผ้าหลี่เนาะ ครับ วันนี้พอดีเห็นโผล่อยู่ เห็นหัวแล้วยันโผล่ก็เลยเดินมาดู ยันแอบมาทำ จะใส่หลีตรงนี้ครับ น่าจะได้ปลาบ่ได้อยู่เนาะ เมื่อเช้านี้พยายามรอบอันนึงเป็นไงครับไม่ได้ไปถ่ายเลยเจออะไรนะสาย
ไม่ได้มาเมื่อวานนี้ปลามันเน่าหมดเลย
เมื่อวานไม่มาปลาเน่าใช่ไหมใส่รอบไว้
งูเข้าไปด้วยสองตัว
งูสองตัว
งูเข้าไปครับ ไม่ใช่บ่าเยอะเห็นจงไว้ตรงหู
อืม
มันหลับ
มันลงจากหัวแล้วไปเข้า
ท่อครับใช่ไหมครับมันอยู่เป็นท่อตรงนั้น อ๋อ นะครับ มาดูนะสายยัน ทำดีกัน โต้ง
เราก็ได้แต่เอาใจช่วยนะครับเรา
ครับ
ไม่เป็นเลย
เอาใจช่วยครับ เดี๋ยวเราเป็น แผนกเตรียมอุปกรณ์เนาะแล้วก็ อะไรเพราะ
ในการเลือกว่าไปใช้ปลาเอานี่ละ
มา
สิไปใส่หลอด
ไปใช้บลอดแล้วบ้านนี่
ตั้งแต่พญหลอดยังบ่หลอด
มั่นใจไหมครับน้าสายอันเนี้ย
มั่นใจครับ
มั่นใจว่าได้ปลาบ่
ครับเดี๋ยว
เหลือผ้าหลีมาเนาะ
ครับ ทำไปแล้ว
เหลือผ้าหลีมา เดี๋ยวพระหลีมาทำ
เพราะว่าหมองนี้มันเป็นทางป่าที่มาแต่พุ่นครับ
ทางปลามันจะนู่นเลยครับ
มาแต่หมู่บ้านนาจารนาหยังลงมานี่เบิดครับ
โอ้
ระยะยาวครับ
มันเป็นคลองริมถนนใช่ไหมครับ
คลองริมถนนครับ
คลองริมถนนแล้วก็น้ำไหลมาเรื่อยๆเนาะไม่รู้จะกี่นากี่นาเนาะ
ครับ
ถ้าเราเอา ผ้าหลีมา
เคยเอารอบมาใส่มันบ่ไหลครับเพราะว่ามันน้ำมันแห้งนะครับ
ถ้าผ้าหลีมาลองตรงนี้เงี้ยว่าต้องได้แน่นอนเนาะ
ครับน้ำแห้งแล้วมัน
ไม่งูก็อะไรสักอย่าง
น้ำแห้งมันไหลท่วมรอบขึ้นด้วยนะมัน
โอเค
โอ้
มา
จาน
ไปยังไงเราไปหาลีกันเนาะ
ครับผม
ยังไงมีพลางกอย
ครับ
เป็นไงบ้างครับ
ก็ โอเคครับผม
มีเคยทำดีบ่มี
เคยทำไหมหาปลาไหม
ก็ไม่เคยครับ แต่ว่าใส่เบ็ดเคยอยู่ครับ
ใส่เบ็ดเคยอยู่
ครับ
เคยตกเบ็ดไหม
ก็เคยครับ
แล้วเคยเกี่ยวเบ็ดไหม
เคยครับ ก็ทำอยู่ครับผม
ผมเคยดูแต่ในวิดีโอพี่ตกเบ็ด
โต้งล่ะ เค
เคยเห็นแต่เขาตกพี่
ยตกเบ็ดไหม
ไม่เคยตกครับ
เคยเกี่ยวเบ็ดไหม
เกี่ยวเบ็ดเคย
เกี่ยวตัวเอง
ไม่
<laughs> เกี่ยวให้คนอื่นเหรอ
เกี่ยวให้คนอื่น
โอ้ อาสายล่ะ อาสาย เคยตกเบ็ดไหม
เคยครับเคยทำ
เคยเกี่ยวเบ็ดไหม
เคยครับเคยหมดทุกอย่างครับ
เคยดูแต่เขาตกอยู่ในวิดีโอเนี่ย
เกี่ยวให้ใคร
แต่ก่อน ตอนนี้ ผมยังเป็นหนุ่มๆผมก็หาปลาครับเป็นชาวประมง
อ๋อ ว่าอยู่
อยู่ที่
เออ
บ้านเดิมอยู่เขื่อนสิรินธรครับ
ตก โอ้เกิดที่นทรอยู่ใกล้ๆเนี่ยครับ
อยู่ บ้านนอนโจดครับบ้านเดิมผม
โอ้
ก็อยู่เกาะกลางน้ำเลย
ว่าอยู่ พวกผมก็ไม่มีความรู้เรื่อง หาปลาน้าสายแหละพาทำ
ตอนที่ผม เป็นหนุ่มนะบ้านเกิดผมอยู่บ้านนอนโจด
อืม
ตำบลบ้านแม่อำเภอบุญทลิกครับ
อืม ครับ
บ้านผมมันจะอยู่เกาะกลางน้ำเลยถ้าหน้านี้มันจะน้ำ ออกมาไม่ได้เลยต้องนั่งเรือออกมาครับบ้านเกิดแต่ตอนนี้ก็ยังอยู่น้ำก็ยังท่วมอยู่ครับ
ครับ โอเคตอนนี้เราเตรียมพื้นที่นะ
ครับ
เดี๋ยวเราได้หลีแล้วเรามาใส่
ครับผม
เดี๋ยวมาถ่ายต่อนะโอเคปะ ไปมาถ่ายต่อตอนต่อไปครับ
โอ้ปลาแย่
โอ้โหนะสายรอบนี้ เล่นผ้าขยงเหรอเรียกอะไร ผ้าลี่เลยเหรอรอบนี้
ครับ
โว้
น้ำมันแห้งใส่ดอกมัน ดอกเอาไปไว้แต่ใส่หม่องได้น้ำคอยครับ
โอ้รอบนี้เล่นผ้าขยงเขาเรียกผ้าอะไรครับน้าสายเนี่ย
อ่าแง่งครับ
ขยง
หาแง่งครับ
แต่บ้านผมก็เรียกผ้าลี่ใช่ไหม
ครับ
ผ้าลี่ก็ได้เนาะขยง ทำยังไงครับเอามาต้องเย็บไหมสาย
เรียบครับ
เย็บก่อนใช่ไหมครับ
ครับ
เย็บก่อน เย็บให้มันเป็นกลวยเข้าไปใช่ไหม
เรียบให้มันเป็น ตรงยาวๆไปเลยครับ
เย็บมาอ๋อเย็บแบบนี้คูดไปให้มันกระบอก
ให้มันเป็น ครับ ให้เป็นกระบอกครับ
ปิดหัวท้ายปิดข้าง
ครับ
แล้วก็เปิดหัวไว้ใช่ไหมให้ปลาเข้าไปข้างใน
ครับผม ครับ
โอ้ น่า รอบนี้มั่นใจได้ไหมได้เนาะเพราะมันก็เข้ามาหมดทั้งท่อเลยเนาะ
ครับใส่ปากคอเลยครับ
โอ้
ใส่ปากคอเลย
ปากท่อเลย โอ้ทำกลม อ๋อ อ๋อทำกรอบ เอา ผลี อ๋อทำกลมๆเลยเออเหมือนสวิงนะ
ครับ ครับ
โอเคโอเคเนาะยังไงเรา ติดตามตอนทำเสร็จเนาะ
ครับเดี๋ยวทำเสร็จเดี๋ยวไปใส่ครับ
โอเคครับครับ โอ้ทำอะไรครับน้าหมี
ทำไอ้เนี่ยครับ ร้อยใส่รูครับทำเป็นเข็มครับ
เข็มไหน
ครับ เนี่ยครับ
โอ้เหล่าไม้อ๋อเชือกมัดนั่นร้อย
ครับ
เข็มภูมิปัญญาชาวบ้านเลยครับ ภูมิปัญญาเลยนะครับ
มันบ่มีเข็มหาซื้อเข็มบ่ได้ครับ หาเข็มเย็บบ่ได้
ครับ ก็เลยเอามาทำแบบนี้
เข็มไม่ได้ อ๋อ ร้อยแบบนี้นะครับอ๋อเราต้องใช้เชือก
เชือกหรือเปล่า
เย็บก่อนเนาะเย็บมันเย็บเป็นติดโอ้ เข้าท่าว่ะ ภูมิปัญญา ชาวบ้านเลยนะครับสำหรับในการทำ โดยมีพลานกอย
ครับ
บ่ถูกก็ได้มีพ่อ
ครับน้าสายัน
ครับ
บ่มีเข็มจองสิ
น้าสายนี่ บอกใช่ไหมอาชีพเก่าเคยหาปลาเนาะ
เคยอยู่ครับแต่กี้หาปลาครับหาปลาขายซื้อข้าวกินครับบ่มีน้ำบ่มีหยังนะ
โอ้สมัยก่อนเนาะ
แต่ก่อนแต่เป็นหนุ่มครับ
สมัยก่อนอยู่เขื่อน สิรินธร
ครับผม
โอ้ยนั่นก็เขื่อนปลาเยอะ
แต่ก่อนก็ ลักตะข่ายลักหยังซื้อตะข่ายมีเรือมีหยังหาปลาขายครับ
มืออาชีพครับ
โอ้ยปลาตะหางเนี่ยใหม่กินหยังเนี่ย
โอ้มันเข็มบอก ครับเข็ม แบบประดิษฐ์ครับ เข็มแบบประดิษฐ์ ซื้อเข็มไม่มีเนาะ ท่าดีหน่อย อ๋อเลื่อนอย่างนี้ครับ โอ้แจ๋วครับ โอเคครับเสร็จแล้วเดี๋ยวไปดูกันตอนใส่เนาะโอเคครับ
ครับผม
โอ้ อุปกรณ์พร้อมบ่
ครับ
ปลาอุปกรณ์พร้อม ตรง ไหนดูซิเป็นไงตรง มีเรามาถือดูดิกว้างแค่ไหนกว้างแค่ไหน
ยาวขนาดนี้ครับ
โอ้โห แจ๋วเลย ไป ใส่ยังไงครับ สายยัน หมายเมื่อเช้าที่มาทำไว้ใช่ไหมครับ
ครับผม
ไปหมีพลานกอย เป็นลูกทีม น้าสายันครับ นี่เขาเรียกเลยนะครับน้าสาย ตรงบ่ ใส่ตรง โอ้ ได้เนาะอย่างงี้เนาะ ว่าได้แน่ครับได้ปลาแน่ๆครับ ไม่ได้ปลาก็ได้ปูได้งูนะครับ
เอาอันนั้นมา เอาสังกะสีมาเลย
ตั้งที่ก่อนบ่
เอาอันนั้นก็ได้สองอันมาเบิ่งสังกะสีก็เป็นก็ไปเรื่อง
ทำ มาแบบมืออาชีพครับ วันนี้ พรุ่งนี้ต้องได้กินปลาแน่ๆครับ
น้ำแห้งเนาะ
เออน้ำแรงเนาะ อย่างเงี้ยปลามันต้องมา โอ้มาต้องหาล็อก มาแล้วครับต้องหาล็อก
ครับผม
ทีมงานหาปลา ทุ่งนาจอนนี่มือปราบ โอ้ของจองเนาะ ทีมงานหาปลาครับ
เอายังก่อน
เอาอันมาเบิ่งก่อน
ไหน กระเบื้องบ่
ไอ้ยันมีหอยบ่ ถ้าพ่อหอยเอาไว้ตรงเลยนะครับ
ต้องจะเอาไปทำไมหอย
ต้องเอาไปเลีย
โอ้ <laughs>
โอ้แต่ฝนตกมาอีกแต่นึงมันสิอยู่บ่
อยู่แล้วเนาะ
สิอยู่บ่
เอาไม่ลอกเอา
มันอยู่บ่สาย
ย่านกระเบื้องที่แตก
นี่เด้ไปห่อลอกบ่ได้บ่ นะ
น้องต้องตอกอันนี้ไว้ก่อน
นี่แล้ว
เอาค้อนไหมเอาค้อนไหม
อ๋อ ฮะ
เอาค้อนบ่
บ่ครับบ่เอาเนี่ย
เอาหมกจก
ครับผมเอาหมกจุกทางลงเลยครับ
จอบ
เอายกมาสอง
จอบใครอ่ะ
จอบเบิ่งผู้สาวครับ
จอบร้อย
เฮดลีครับเฮดลี
เอาเด้อ
จอบร้อยเซรีกัน
เอาพร้อม เอาไว้
ระวัง
เอาไว้ที่ดิน
จกจะหลุดมือใส่หัวสายเลย
เอา
อยู่แบบนี้ ก็
แตก
อยู่
เอา
แตกเอนเดอร์สันเขาแจกเข็มละ500แต่ถ้าคุณแตกที่นี่จอนนี่ไม่แจก สักเข็มเลยนะฮะ
เอาละครับ
เพราะโต้ง
วิธีการใส่
เคยแตกมาแล้ว
อ๋อสายเอา อุ้ยสูง โอ้รอบนี้แน่นอนนะครับดู การทำแล้วแบบ ทำเป็นเรื่องเป็นราว ได้ปลาแน่นะครับ
เดี๋ยวเอาทั้งที่ขังมานั้นไปขัง เอาโค้งเขาไปเลย
ได้การครับ
เอาตัวใหญ่บ่
ใส่แล้วเนาะ
ตัวใหญ่มันผุหน้าอยู่
ใส่รีแล้วใส่ตรงแล้ว
ตัวใหญ่หน่อยขาวไปหรอก ตัวนี้ก็อยู่ดอก
เดี๋ยว
โอ้
ม
อ๋อี
วิธีแล้ว
หาใหม่มีอยู่ใหม่
เดี๋ยวนี่
ทำไว้
ดันไว้นี่เลยนี่
เอาลงมือก็ได้
นี่แล้ว
คำยันไว้เหรอ
เอาลงต่ำสิ
ครับ
เออ
ต่ำ
เออ ได้ละ คำยันไว้ครับ ไม่มัน เลยมันเลย
มันเลื่อยปวด
ดอกมันก็มา
มันเป็นเหมือน
ใหม่ดีๆเลยมันน้ำไป
เอา
ได้การครับ
โอเคแล้ว อย่าไปส่วนมันสิ
เข้าร่องอ่ะ
เอา นี่
ติดข้างมา
ไหนนะซ้ายโอเค อ๋อนี่ใช่ไหมครับปาก
ใช้เสือกตัว เสือกที่เราเอามา
ดี
เราเอาปาก เหมือนสวิงเนาะครอบอยู่ข้างหน้าแล้วก็ เปิดทางน้ำให้เข้าตรงกลาง ผ่าน คารี่ไป ปลาก็จะเข้าไปนั้นหมดเลย
เดี๋ยวหนีบมือ
ตัวนี้มันก็
นาสายัน รอบนี้เรามั่นใจไหม ว่า
มั่นใจครับ
หมานไหม
มั่นใจครับ
หมานเนาะ
หาปลามาอันมุยมองไหลไปหรอกครับลงตัวนี้หรอกมูมีมองไปเนาะ
ตรงนี้เลย ยันแล้วเราใส่เหยื่อข้างในไหมไม่ต้องเนาะ
ไม่ต้องครับ
เปิดเรา เหมือนดักทางน้ำไว้เลยเนาะปลามาก็เข้าไป อ่ะลองว่ารอบนี้ น่าจะหมานนะครับ มีพลานกอยเป็นไงครับ
ครับผม
หมานบอก
ก็
ทรงแล้ว
สุดยอดครับ
ดูแล้วได้การ
ได้ครับ ก็
เนาะ
ครับผม
ไงพรุ่งนี้ก็มาลุ้นกันนะครับ
ครับ
พรุ่งนี้เช้ามายามกันเนาะ ขอได้ครับ FC ก็รอดูปลาใหญ่เราสักที ไม่เคย <laughs> ครับ เป็นไงนะสายันแล้วแล้วบ่
เดี๋ยวแล้วครับ
แล้วเหรอครับ
ครับผม
ครับผม
เสร็จแล้ว
เสร็จแล้ว
เรียบร้อยครับผม
มั่นใจนะพรุ่งนี้เนาะ
มั่นใจครับ
พรุ่งนี้เช้ามาดูนะครับ
ครับผม
ครับ
มั่นใจกี่เปอร์เซ็นต์ครับนะสายัน
มั่นใจเต็มร้อยอยู่ครับถ้าปลามันมาถ้าปลาลงก็คือมันบ่มีทางไปครับ
เต็มร้อย อ๋อ
ต้องลง มันต้องลงตรงอย่างเดียวครับเพราะว่าดันไปหมดแล้ว
อ๋อ ครับ ครับโอเคงั้นพรุ่งนี้เช้าเรามาลุ้นกันครับ
ครับผม
ครับ
ไลฟ์ซีนะครับ
ครับ
ฝาก
ฝาก FC ขอบคุณ
ขอบคุณ
FC ครับฝาก
ครับผม
ติดตามช่องโอเล่ MB2 เลยครับ
ครับเป็นไงโอเคครับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับ
ครับผม ครับผม
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ